พ่อแม่พี่น้องคะ หลังจากเรามาถึงงานแล้วนะคะ <laughs> เราก็สิ อ่า มานอนตามวัดนะคะ นอนบนศาลานะคะ <laughs> มะปรางพูดดี ทักทายแฟนคลับหน่อยมะปราง ทักทายแฟน แฟนคลับฉัน
ออกไป แฟนคลับตลก
<laughs> วันนี้นะคะ บรรยากาศเราก็สิอยู่ วันนี้แสดงอยู่ที่ วัดโพธิ์ศรีสว่างนะคะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะคะพ่อแม่พี่น้อง เรามาถึงงานแล้วเราก็สินอนนำ อ่า วัดนำวาไปจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ห่าลางเทื่อก็นอนนำเมรุ ห่าลางเทื่อก็นอนนำนั้นนะคะ เราก็สินอนกันประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง หมอลำกับวัดเป็นของคู่กันนะคะ
น้องเนย เนยจืด
อันนั้นก็สินอนอีกฝั่งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
น้องเนยไม่กินผัก
บางคนก็เอาอู่มาแขวนเอา อ่า อิหยัง มา ตามอัธยาศัยนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่เล่นอยู่สุรินทร์นะคะ อยู่ที่ อยู่ที่ วัดโพธิ์สว่าง บ้าน บึงนะคะ ตำบลบะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะคะ พ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องชาว ชาวสุรินทร์สามารถมาให้กำลังใจได้เลยจ้า นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศชีวิตหมอลำ การเป็นอยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นอนกลางดิ นอนกลางดินกินกลางทราย นอนนำวัดนำวานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เห็นบนเวทีสวยหรูอลังการนะคะ เบื้องหลังเราก็สิเป็นอยู่กันประมาณนี้นะคะ
อยู่เลยเนี่ยนี่นะอยู่เราก็อยู่เลยนะ หัวเราก็อยู่เลยนะเอ๊ะของไหนมันมีมันมี ไอ้ เป็นไอ้เป็นวง แต่ว่ามันขับรถ
พ่อแม่พี่น้องอยาก อ่า เฮ็ดคลิปใดหรือว่าอยากเบิ่งคลิปอิหยังสามารถ คอมเมนต์ใต้ อ่า ช่องได้เลยนะคะ ด้านล่างเลยนะคะว่าอยากให้ถ่ายอะไรเกี่ยวกับอะไรอยากรู้อะไรนะคะพ่อพี่น้อง สามารถ อ่า คอมเมนต์ได้นะคะ
ไปแบ่งกินกัน
ค่ะพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขออนุญาตนอนพักผ่อนก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นบรรยากาศงานนะคะ ก็สิเป็นลาน สนามหญ้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังสิตั้งเวทีนะคะ แดนเซอร์เราก็พักผ่อน พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เวทีก็กำลังจะตั้งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บรรยากาศเราก็สินอนตามศาลานะคะ รถบัสก็จะจอดกันไว้นะคะ บางคนก็เอาเปลมานอนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เราเล่นอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ก็อาบน้ำก็อาบกันตรงนี้นะคะ มีห้องอาบน้ำ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ